สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองค่ะ วันนี้มีสวนผลไม้ที่จังหวัดระยองมาแนะนำนะคะ แปลงนี้มีบ้านพร้อมเลยนะคะ บ้าน ติดกล้องวงจรปิดแล้วก็ล้อมรั้ว รอบ บ้านและสวนอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็บริเวณรอบรั้วก็ มีแผงไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ อันนี้ถังเก็บน้ำ นี่สระน้ำในพื้นที่นะคะ อันนี้ ล้อมรั้วมีประตูนะคะ เดี๋ยวเราพาชมดูรีวิวกันเลยนะคะ
เห็นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้คือบริเวณหน้าสวนเลยนะคะ ทางเข้า หน้าสวนติดถนนยาวเลยนะคะ ล้อมรั้วแล้ว
ตรงนี้นะคะสวนทุเรียนที่เขายายชุมนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวา แล้วก็ มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านหนึ่งหลังติดแอร์ติดเป็นหน้าต่างเป็นกระจก ในเนื้อที่ ตรงนี้ก็เป็นสวนทุเรียนทั้งมีหมอนทองทั้งหมด 130 ต้นนะคะ ออกลูกแล้ว หมอนทองทุเรียนให้ผลผลิตนะ หมอนทอง 130 ต้น ชะนี 5 ต้น มังคุด 21 ต้น แล้วก็มะปรางอีก 100 ต้นนะคะ ในพื้นที่มีบ่อบาดาล 1 ลูก แล้วก็มีสระน้ำอีก 1 สระ หมอนทองที่เห็นนี่ 130 ต้น ไปถึงนู่นเลยนะคะ ที่เห็นทำรั้วลวดหนาม ล้อมรอบหมดแล้วนะคะรั้วรอบขอบชิดแล้วก็ มีแผงโซลาร์เซลล์ เป็นแผงไฟโซลาร์เซลล์รอบพื้นที่เลยนะคะ ปีนี้ก็ได้ผลผลิตไปเกือบล้านแล้วนะคะ ยังเก็บไม่หมด หอมทุเรียน ต้นไหนสุกเนี่ย อันนี้นะคะเป็น แผงไฟ โซลาร์เซลล์ เขาล้อมรั้วลวดหนามรอบพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์รอบพื้นที่เลย มีต้นประมาณขนาดนี้ที่ปลูกใหม่ไม่กี่ต้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือมะปราง ปลูกแซมพื้นที่ว่างๆ นี่ก็คือมะปรางนะคะ อันนี้มังคุด ด้านหลังติดคลอง ด้านหลังติดคลองแล้วก็ถ้ามอง จาก ข้างนอกมาจะเห็นเป็นวิวเขานะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจากของพื้นที่ เป็นลำธารนะคะ ลำธารน้ำไหล แล้วก็ อันนี้ ล้อมรั้ว โอ้ย ต้นนี้ลูกเยอะเลย ลูกดกมาก แล้วก็ด้านหน้า นี่วิวเขา ด้านหน้าเห็นเป็นวิวเขาด้วยนะคะ ตรงนี้เรียกเขายายชุมนะคะ เขายายชุม เนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวา ขายอยู่ที่ไร่ละ 1,550,000 บาท แถมให้หมดเลยนะคะ ในพื้นที่ มีทุเรียน 130 ต้น หมอนทองนะคะ แล้วก็ชะนี 5 ต้น มังคุด 21 ต้น แล้วก็เป็นมะปรางหวานอีก 100 ต้น ด้านหลังติดคลองตลอดแนวเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นวิวเขา นี่สวยมาก ลูกเยอะมาก
สำหรับท่านที่กำลังมองหาสวนผลไม้นะคะ แนะนำแปลงนี้ค่ะ 8 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวานะคะ ไร่ละ 1,550,000 บาท ที่จังหวัดระยองมีทั้งแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็อุตสาหกรรม แล้วก็ที่สำคัญอยู่ใกล้ตัวเมืองนะคะ จากกรุงเทพใช้เวลาเดินทางมาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0991105495 นะคะ ฝากติดตามช่อง Anchana ที่ดินระยองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ